สดีทุกท่านนะ <laughs> คนเลี้ยงวัวเนาะ ค่ะ ก็สำหรับหลายๆอย่างนะคะ เราก็ เขาเรียกอะไรนะเรารู้เราเห็นมาอยู่นะว่าใครเป็นอะไรแบบไหนนะคะ แต่จาก การต่อสู้ด้วยกันมาก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันร้ายแรงเนาะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันร้ายแรง แต่ว่าเราก็รอดูนั่นแหละ เพราะเราเนี่ยไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ เราไม่ได้มี อะไรที่มันใกล้ชิดกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะเราอยู่ตรงนี้นะ แต่ก็พอได้ยินฝั่งตรงข้ามมาไปเล่นนะพี่น้อง อีงอก อีงอกเอามาเล่น เอามาแชร์ เอามานั่น เอามานี่นะคะ ในส่วนของพฤติกรรมนู่นนี่นั่น เอามาว่าวบักหัวบ่มีขนนะก็แห้งแห้งโอ้โห มือนี่มันจักไร นะเอาออกมาพูดนะ ว่าจังสั้นว่าจังซี่ แม่นและเจ้าของอยู่น้ำเขาบ่ได้กระทั่งเป็นว่าไผที่ออกไปก็คือประมาณการว่าจะคล้ายๆกับตัวเอง มันคนละ เขาเรียกว่าไงวะ มันคนละแบบกันกับมึง <laughs> สิเว่า <coughs> ใช่ฝั่งตรงข้ามเล่นฉ่ำ นะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเล่นนะ แล้วก็มันก็เลยทำให้เหมือนรบกวนจิตใจ เหมือนรบกวนจิตใจของลุงช่างเนาะบางทีก็ปล่อยแกพูดบ้างนะความรู้สึกของแก ค่ะ ก็ FC บางท่านก็อาจจะ ยังไม่เข้าใจอะไร พี่น้อง FC นะคะ สำหรับเรื่องที่ผ่านมาเราให้เวลาเป็นการตัดสิน ถ้าสมมุติว่า ได้คอนเทนต์ค่ะ ใช่พี่ยันนี่นะคะ คนเลี้ยงวัวว่าไงอ่ะ ได้ผลประโยชน์อะไรเหรอ มันก็ ต่างตอบแทนกันเนาะผลประโยชน์จมอย่าง <laughs> ใช่ใช่ จมอย่างแอลิทก็ว่าในเรื่องประเด็นเมื่อนี่แหละมันเป็นประเด็นที่FC ทุกคนกำลัง เขาเรียกอะไรกำลังสนใจเนาะแล้วก็อยากจะพูดในความรู้สึกของเราในมุมมองของเรา ว่าเรามองแบบนี้นะ อันที่จริงแล้วก็คือ มันก็เกิดจาก คอมเมนต์ แล้วก็มีการโพสต์ มันก็แค่นั้นเองเนาะถ้าปรับความเข้าใจได้มันก็เดี๋ยวก็มันก็ดีกันเองแหละนะแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะดีหรือไม่ดียังไง อาจจะมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น เราไม่รู้ไอ้ตรงนี้คือเรามาพูดในมุมมองของเรา ว่ามีหลายๆคนที่ มองว่า ลุงช่างนี่ไปอิจฉา ในการได้การมีของเขานู่นนี่นั่นบอเดอร์ค่ะเราบ่ได้อิจฉาไผเราแห่งอยากให้ได้ นะเราแห่งอยากให้ได้ว่าอีหลีเลยอันนี้ไม่ได้เอามาอวยไม่ได้เอาใจไม่อะไรนะ ค่อยก็เคยอยู่ในสถานการณ์นั้นๆเห็นมาทุกอย่างใครได้อะไรใครมี ผู้ใหญ่ใจะดีซื้อนู่นนี่นั่นให้ใครแกก็ไม่ได้เคยมาจุ้นจ้านมาอะไรมาถามว่าให้เอาอะไรของใครแบบไหนอะไรแบบนี้
ซื้อเฟอร์นิ เจอร์ซื้อตู้ซื้อเตียงให้เนาะ
เพียงแต่แกก็จะปรามในส่วนคนที่ใช้ชื่อของลุงกับป้านี่ไปหากินเลี่ยรายหรือว่าไป รับบริจาคอะไรพวกเนี้ยช่วงนั้นนะ เพราะว่าแกไม่ได้ มีส่วนรู้เห็นด้วยนะบางคนขอบคุณค่ะคุณมาริลายนะคะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะ ตอนนั้นนะแกก็จะปรามแค่ในเรื่องนี้ว่าอย่าเอารูปของลุงพลหรือว่าเอาชื่อเสียงของเขาอะ ไปเรี่ยรายหรือรับบริจาคกับคนนู้นคนนี้นะเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดรับบริจาคเลยหลังจากที่เปิดรับสร้างองค์ปู่ มีปัญหาแล้วก็ไม่มีการเปิดรับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะแต่ตอนนั้นมันก็จะ มีการใช้ชื่อของลุงช่างกับป้าสวนผักนะไปเปิดรับ บริจาคในการช่วยเหลือในเรื่องของคดีพี่น้องผู้เจ้าหูจักบอเรื่องนี้นะรู้ไหมคะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง ไปเปิดรับบริจาคในการช่วยเหลือเรื่องของคดีให้มีการหลุดพ้นหรือว่ายกฟ้องอะไรพวกเนี้ย นะ นั่นแหละแต่ ลุงช่างกับป้าสุพรรณนี่ไม่รับรู้เรื่องนี้เลย นะ ค่ะมันก็เกิดทำให้เกิดความเสียหายแล้วฝั่งตรงข้ามก็ไปเล่นว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะขอทานออนไลน์บ้าง อะไรนะ อันเป็นคนดังที่ ขอทานมาอะไรพวกเนี้ยก็เพราะเกิดจากมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งน่ะใช้ชื่อเสียงของเขาน่ะไปหากิน ค่ะพี่น้องในตรงนั้นน่ะ แอบอ้างค่ะ มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยใช้ชื่อเสียงของเขาไปหากินในเรื่องแบบนี้ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะมีแต่จะอยากให้ มีแต่อยากให้ได้มีแต่อยากให้คนรอบข้างเขาอยากให้ทุกคนสบายนะ แม้กระทั่งหนูขนาดไม่ได้อยู่รอบข้างเขายังกวักมือมาแม่มาแม่ มาขายของนี่ได้เงินได้ทองเด้ มาลองเฮ็ดอันนี้เบิ้งเปิดช่องเบิ้งนี่ YouTube มันเฮ็ดแล้วได้เงินเด้เรามีแต่อยากให้เด้พี่น้องเอ้ยไม่มีแบบว่ากีดกันแบบอุ้ย เอาให้มันเห็นหยังจังซั่นจังซี่บ่มีจ้า บ่มีเด้อเหตุการณ์นี้นะแล้วอย่ามาบอกว่าแกอิจฉาไม่ค่ะแกยิ่งอยากให้คนที่อยู่รอบข้างแกเนี่ยมี ได้แล้วก็มีจริงอันนี้เรื่องจริงนะ แล้วที่มีคนมาบอกว่าที่ ไม่พอใจ พี่ทั้งสองคนที่ออกไปเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอะไรพวกอะไรอย่างเงี้ย ออกไปด้วยเยอะอะไรพวกเนี้ย ไม่เกี่ยวค่ะ นะไม่เกี่ยว นะ <coughs> ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวหนูขออ่านคอมเมนต์ ใช่ แล้วที่ได้กันทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะชื่อเสียงลุงไม่ใช่เพราะที่มาอยู่กับลุงเหรอถ้าลุงห้ามหรืออิจฉาจะได้กันขนาดนี้เหรอนี่แหละต้องคิดนะ ต้นกำเนิดของ TP ของ FC พอตอนะ FC พอตอ ย่อมาจากอะไรคนที่อยู่ฝั่งนี้เขาจะรู้ว่าทุกคนที่ช่วยเหลือหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีอ่ะทุกคนต่างก็หวังที่จะให้ยูทูบเบอร์แต่ละคนนี่ช่วยเหลือใครช่วยเหลือลุงช่างกับป้าสวนผัก เขาไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หาโดยตรงกับยูทูบเบอร์ท่านนั้นนะพี่น้องนะสังเกตดูได้เลยนะ บางคนก็พยายามทำตัวสนิทชิดเชื้อให้อยู่ใกล้ตัวให้ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นคนสนิทอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ใจ FC อย่างนี้แหละนะเพื่อจะได้ใจ FC เอาจริงๆเลยนะเพราะอะไรเพราะทุกคนน่ะต่างหวังให้มาช่วยงานมาช่วยมาอยู่เคียงข้าง มาช่วยคิดช่วยทำ นะมาช่วยคิดช่วยทำให้ลุงช่างกับป้าสวนผักแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง นะ อย่าคิดว่า มันมีหลายคนที่ออกไปแล้วก็คิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างกูได้มาเพราะว่า FC กูเอง อะไรแบบนี้อ่ะมันก็มีนะ หนูนั้นรู้ดีว่า FC มันเริ่มต้นจากตรงไหน เริ่มต้นจากใคร นะ และเรื่องนี้มันไม่ได้เริ่มต้นจากการ คือ FC พอตอไม่ได้เริ่มมาจากการเสียชีวิตของเด็กคนหนึ่ง นะ FC พอตอมันไม่ได้เริ่มจากการเสียชีวิตของเด็กคนหนึ่งนะคะ มันเริ่มจากการ สร้างองค์ปู่ปริจิตรแล้วก็ การให้กำลังใจ ของลุงช่างกับป้าสวนผักเด้อนะแต่ในส่วนหนึ่งมันก็มีส่วนในเรื่องของการเสียชีวิตของเด็กนะแต่ <coughs> การที่FC เข้ามาเยอะๆหนึ่งเลยก็คือองค์ปู่ปริจิตรองค์ปู่ปริจิตรของเราองค์พญานาคของเรา นะมันเป็นเขาเรียกว่าสาย สายอย่างวะสายแน่สายอะไรวะ <laughs> สายเน้นบอก สายบุญอัน สายพญานาคอะนะ น่ะก็ส่วนใหญ่มากเลยนะคะ เนาะค่ะ